ก็เชิญเลยนะครับ
ท่านเดี๋ยวนะคะท่านนายกคะพร้อมนะคะ ชูมือค่ะ
ต้องชูมือไหม
ชูมือท่านชูมือสูงสูงนะคะท่านไม่ได้ติดอะไรมาที่มือเลยนะคะ พร้อมแล้วจับหนึ่งรางวัลค่ะ ได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะใครมาเชิญไมค์ให้ท่านนายกอ่านมีซาวด้วยครับท่านนายกเพื่อความระทึกใจ
ครับ
ค่ะ
สาขาท่าข้ามนะครับ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเป็นสาขาท่าข้ามขอขอซาวนิดนึงค่ะ
เป็น กุลสตรีนะครับ นางกุหลาบมณีน้อยนะครับผู้โชคดีนะครับ
ชื่อคุณกุหลาบมณีน้อยนะคะ
กุหลาบมณีน้อยครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวจะปิ้วเดี๋ยวจะปิ้ว สอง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 